หัวกูจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กูมีอะไรทำเยอะมากเกินไปแล้ว นายแบงค์นักรีวิวสายเถื่อน ได้พัดลมมาใหม่จากรุ่นน้อง Lazada มันรวมส่งมัน400-500อ่ะ แล้วเนี่ยผมว่าผมจะมา คิดพวกคุณเนี่ยรวมส่งสัก390แต่ผมมีอยู่100กว่าตัวนะมีราคาตัดหลังไมค์ได้ เดี๋ยวเทให้ดู มันพัดลม portable หีแต่ส้นตีนคุยอะไรไม่รู้เอาง่ายๆว่าพัดลม USB มีปลั๊ก ชาร์จด้วย USB เนี่ย ผมเป็นชาวไร่ใช่ไหมไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรเฟี้ยว แม่งยืดได้ด้วย นะ ดึงได้ด้วยเหมือนหน้ากูเนี่ย เปิดนะ โอ้โหบอกเลยเบอร์3หมอยฟูไอ้เหี้ยซื้อเลย คือกูถ่ายไม่ทันอ่ะ กูเป็นคนซุ่มซ่ามกูทำตกแม่งเนี่ยแม่งก็ ไม่เป็นไรอ่ะมึงดูดิ มันทนทายานะเว้ย390เองถ้าอยากซื้อปีกนะรวมส่งด้วยเดี๋ยวจัดให้เฟี้ยวๆเลย3สีมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวกูดูอีกทีลืม คือต้องให้บอกการใช้งานไหม พัดลมมีหน้าที่ส่งลมออกมาเนี่ยกูนั่งอยู่ตรงเนี้ยกูไม่ต้องการให้ยุงกัดกูตอนกูทำงานแบบเนี้ยตอนกูกำลังปล่อยปลาเนี่ยนะ กูก็ตั้งไว้แต่มึงอย่าไปทำหีแตกส้นตีนอะไรก็เรื่องของพวกมึงนะ